ด้วยนะครับ
ก็พอไม่มีเสนาหอยไม่มีพี่หอยยิ่งเล่นดีครับ ต้องยิงไกลโอ้ยแล้วเข้านะ
โอ้โห
ไกลมากครับโอ้เหลือเชื่อครับอาร์ตอรรถพรสุวรรณโอ้โหยิงลูกนี้ มันจริงๆครับโอ้โหอาร์ตอรรถพรสุวรรณยิงเข้ามาได้ยังไงครับดูครับครึ่งสนามครับอาร์ตอรรถพรสุวรรณแต่งหนึ่งทีแล้วเลงครับแล้วซัดด้วยขวาครับโอ้ย
โอ้โหยิงไกลมากครับอาร์ต
โอ้โห
โอ้บ้าไปแล้วครับลูกนี้อาร์ตโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหนี่ครับเขาเป็นนักมวยเก่านะครับนี่ครับดารานำจากภาพยนตร์เรื่อง Big Beautiful Boxer ครับ เขาเป็นนักมวยเก่าดังนั้นเนี่ยกำลังขาเขาดี
อ่าเป็นไง
เพลงประกอบก็อะไรนะ
เออ
โอ้โห จังหวะนี้ก็ตัดมาก่อนเพราะ Gozilla ได้ประตูขึ้นนำแล้วครับโอ้ย โอ้โห บุกขึ้นมาแล้วยิงแปเข้าไปง่ายๆเลยครับ
พี่ตะหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นคุณเดี่ยวครับ
โอ้โห
โอ้ อ่า เดี๋ยวดูจากภาพช้าครับจังหวะลุยขึ้นมา แล้วอาร์ตอรรถพรก็ตักเข้าไปครับ แล้วเป็นเดี่ยวจริงครับยิงเข้าไปครับ คุณเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์ครับ
อ่าคุณเอลงไปแป๊บเดียว
ยิงโอ้เข้าไปครับปาล์มปวรายิ่งวิริยะครับ
ร้อยครับ
นี่นี่เด็กจากอังกฤษนะฮะอยู่อังกฤษก็เล่นฟุตบอล เล่นดนตรีด้วยเล่นฟุตบอลด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีปาล์มปวรา
ครับ คือในเกมเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีจังหวะกระทบกระทั่งกันหรือว่ามีปากมีเสียงกันบ้างครับแต่ว่ามันก็คือในเกมนะครับ
นี่ฮะ แต่จบเกมก็ไม่มีอะไรครับนี่ครับยิงโอ้ที่ยิงเดาใจพี่พฤกษ์เลยครับให้พี่พฤกษ์พิรนันท์เนี่ยพุ่งไปก่อนนะพอคุณพฤกษ์พุ่งไปปั๊บเนี่ยคุณพระ มันก็เปิดช่องว่างครับก็เลยยิงเข้าไปตรงกลางครับปาล์มปวรา
นี่ครับแฮกเมื่อสักครู่ครับก็เดินมายกไม้ยกมือขอโทษ โอ้พี่พฤกษ์ตะโกนเลยขวาขวาขวา
สั่งเลยครับ
เฮ้ย
พิตะจะยิงเองครับซัดด้วยซ้ายครับยิงติดเอาเข้าโอ้ ยิงทะลุกำแพงเข้าไปเลยครับ โอ้โห Gozilla ครับได้ประตูที่สี่ยิงคือต้องบอกว่าลูกยิงของพิตาที่สุดเรียกว่าสุดยอดมากนะครับยิงซ้ายครับอ้อโอ้โหยิงทะลุกำแพงเข้าไปเลยครับ โอ้นี่พอพอ
ยิงทีแรกเนี่ยเหมือนจะติดกำแพงนะคุณโทนะ
พอๆกับลูกยิงของคุณอาร์ตอรรถพรเลยนะลูกตีเสมอหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมายิง ยิงดีเหลือเกินครับ
ทำตัวเองกลับมาให้ได้ก่อนครับสารแนครับ
SARANAIR ก็อย่าตาบะแตกครับคือถ้าตาบะแตกเนี่ยมันเสียรูปเกมเดียวเสกสรรเนี่ยถือว่ามีผู้เป็นคนเอาโอ้ยเตะลูกนี้กระโดดเอาเข้าครับ โอ้ยเข้าครับยิงยังไงก็เข้าครับโอ้ทำอะไรก็ดีไปหมดยิงขนาดเป็นประตูยังยิงเข้าเลยครับเดียวเสกสรรสุทธิจันทร์กำลังชมอยู่เลยครับว่าวันนี้คือเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถรอบตัวมาก
โอ้ โอ้แล้วมันเป็นเป็นความผิดพลาดของคุณพฤกษ์ด้วยครับคือออกมาไกลครับแล้วบอลตกกาจังหวะผิดครับ
แล้วดูครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหทำอะไรก็ดีครับเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์ไปเป็นประตูยังยิงได้เลยครับ
ครับ
เป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้ครับยังต้องแล้วก็ปรับจูนกันต่อไป
Gozilla ได้ฟรีคิกอีกแล้วครับ พี่ตะ ไม่ยิงครับ
โอ้พี่ตานึกว่าจะติดใจยิงเอ้าแต่สุดท้ายก็ยิงเข้าไปอีกครับโอ้อะไรกันนี่ครับโอ้โห
เอา
Gozilla โอ้โหจากโดนนำหนึ่งศูนย์นี่ยิงลูกที่หกปาล์มปวลาครับ
โอ้ยิงยังไงก็เข้าแล้วครับ
โอ้โหยิงยังไงก็เข้าครับวันนี้ Gozilla เนี่ยไปกินอะไรมาครับ ไปลงอาคมอะไรมาครับคมเหลือเกินครับดีครับดูเนี่ยลูกสูตรด้วยนะครับเล่นบอลนะฟรีคิกเล่นสองจังหวะครับจ่ายทะลุกำแพงไปครับหลอกว่าจะยิงแต่จ่ายทะลุกำแพงไปให้กับปาล์มปวลาซึ่งยืนอยู่แล้วไม่มีตัวประกบเลยครับ ยิงเข้าไปครับโอ้จะไปดึง
ครับ
ลงไปเหลือกมาแต่ไม่ว่าการเกมเดินต่อ ยิงโอ้เข้าอีกครับโอ้โหเจ็ดหนึ่งเลยครับยิงปิดท้ายครับ
เป่าครับ
จากเป้าครับเป๋าดิ
เป่าเหรอเออเป่าเป่า
เป๋าวลึศหงสนันครับยิงปิดท้ายครับ
เออ ถ้าเป่านั้นเป่าวลีนะครับ
โอ้ดูครับเลี้ยงฉีกหนีกองหลังมาแล้วยิงครับหนีตะวันมาครับเอาไม่อยู่ครับ โอ้เละเลยครับ หมายเลขสามอย่างไม้นนทพันธ์ก็เอาไม่อยู่ครับ
กันเนี่ย พอตตี้หิวสาดึงเวลาละ
ครับ ก็ยังไปรีบเล่นกันอีก
เออก็ไปเร่งเขาอะ
จริงเลยอ่ะ โอ้โหดจริงครับโหดจริงอะไรจริงครับ Gozilla